เห็นไหมปฏิจจสมุปบาท จะมีตัณหา และก็อุปทานตัวที่สามนะ อ่าตัวนี้เกิดทีหลัง นะ ทุกข์เนี่ย คือเวทนาต่างๆความพอใจไม่พอใจเรียกว่าเวทนาเรียกว่าทุกข์ทั้งนั้นนะ อ่า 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 ความหมายถึงภวตัณหาวิภวตัณหาประมาณนี้ทุกข์อะไรก็ตามจากการกระทบหรือจากมโนกรรมก็ตาม นะ อ่าเพราะฉะนั้น พอเวทนาเกิดเกิดตัณหาเกิดความอยาก หรือไม่อยาก บางทีไม่อยากก็ทุกข์นะวิวิภวตัณหา อ่าเพราะฉะนั้นอุปทานจะเกิดตัวที่สาม อุปทาน เกิดภพเกิดชรามรณะเห็นไหมอุปทานตัวนี้แหละสำคัญ นะ อุปทานเนี่ยคือตัวยึดยึดยังไง นี่สิ มันยึดอะไร นะ อ่า อุปทานนี่แหละตัวตัวทุกข์ นะ อุปทานคืออะไร อ่าทีนี้วันนี้จะมาถกกันเรื่องนี้ให้หน่อยสำหรับความเห็นหลวงตานะ อ่ะ หนึ่ง อ่ะ เหตุของทุกข์และ เหตุของทุกข์จริงๆอ่ะคือความคิด นะ แต่ความคิดไม่ใช่ตัวทุกข์นะ อ่าเป็นเหตุของทุกข์ถ้าไปยึดเอาความคิดนะทุกข์ อ่า อ่า อย่างหลวงตาเคยพูดว่า ดีเนี่ยความดีเนี่ยก็ไม่มีพิษร้ายแรงเท่ากันนะ ถ้า <laughs> ไปยึดเอาดี เข้าใจไหม อ๋อเจ็บปวดเหมือนกันนะไอ้ดีเนี่ยนะ อุปทานเนี่ยตัวสำคัญ ถ้ามันเกิดเวทนา เกิดตัณหา เกิดปรุงแต่ง ก็เกิดชราหมดปรุงนี่เองตัวปรุงแต่งตัวสังขารนี่เองเป็นอุปทาน ถ้าไม่ปรุงต่อมันก็จบแค่รู้ มันก็ไม่มีภพมีชรามรณะมันก็ตัดกระแสแห่งการเกิด ของปฏิจจสมุปบาท อ่าการปรุงเป็นทุกข์อย่างยิ่งนะ เพราะฉะนั้นความคิดเนี่ยไม่ใช่ตัวทุกข์เห็นไหมแต่การปรุงแต่งการไปยึดเนี่ยปรุงแต่งนี่แหละคือการยึด ถ้ามันคิดขึ้นมาเราเห็นมัน นั่นแหละไม่ปรุงมันก็ดับ เห็นไหม แค่รู้ เห็นไหมถ้าปรุงต่อไปไม่จบ เออนั่นเรียกว่าปรุงถ้ามันคิด อ่านั่นเป็นมันคิดแล้วมันผุดขึ้น อ่ะถ้ามันไม่ปรุง อ่ะก็แสดงว่าอุปทานไม่เกิด เห็นไหม อ่านั่นแหละไม่ยึด แต่ถ้าปรุงต่อไปก็เป็นภพเป็นชาติเป็นเรื่องเป็นราวแล้วล่ะ อ่ะเพราะฉะนั้นการเกิด นี่แหละ ปฏิจจสมุปบาทมันถึงเกิดเป็นรอบอยู่ตลอดเวลา นี่คือการเกิดที่แท้จริงการเกิดในภาษาคนคือเกิดจากท้องพ่อท้องแม่มีคนเกิดใช่ไหมมีคนเจ็บคนแก่คนตายแต่ภาษาธรรมการเกิดไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลมันเกิดจากอุปทานนี่คือความปรุง อ่ะอ่ะถ้ามันคิดปุ๊บเงี้ยเรารู้ทันนะไม่ปรุงต่อ มันก็ไม่เกิด เห็นไหมคือระบบปฏิจจสมุปบาททำงานไม่ได้ ยิ่งเรารู้ทันเท่าไหร่ถ้าเรารู้ทันบ่อยๆเนี่ยแสดงว่าภพชาติเราสั้นลงเห็นไหมนั่นแหละโสดาบันอ่าอริยะอริยะถ้าแปลแบบหลวงตานะอริแปลว่าข้าศึกแปลว่าศัตรูยะแปลว่ารู้ นะ ญาณะนั่นแหละย่อมาย่อมาจากญาณ ยะเนี่ยอริยะก็หมายถึงอ่าถ้าแปลแบบพระสิ้นคิดก็คือผู้เห็นเหตุผู้เห็นเห็นข้าศึกผู้เห็นเหตุแห่งทุกข์นั่นแหละนั่นแหละอริยะเกิด คือไม่ปรุงต่อถ้าถ้าเราไม่ทันมันก็ไปหน่อยหนึ่งเห็นไหมปกติมันปรุงร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มันปรุงน้อยลง เห็นไหมเพราะเรารู้ทันนะ <laughs> นั่นแหละ ง่ายๆนะ อ่า แค่มันคิดปุ๊บเงี้ยเรารู้ดีก็ตามอย่าไปดีกับมันอย่างเงี้ยเนี่ยเราไม่ปรุงต่อเห็นไหมนั่นแหละคือการไม่ยึด นะ ภพชาติก็จะสั้นลงอ่ามันปรุงไปหน่อยวันหนึ่งมันปรุงร้อยครั้งแต่ตอนนี้มันมันมันเรารู้ทันห้าสิบครั้งมันปรุงไปห้าสิบครั้งแสดงว่านั่นแหละอริยะ ภพภพชาติสั้นลงแล้ว แต่ถ้ารู้เกิดดับเกิดดับล่ะ ฮะ รู้ทันจริงๆทีเนี้ยเกิดไม่ได้ปรุงไม่ได้เลยเกิดดับเกิดดับความคิดผุดขึ้นดับลงดับนั่นแหละภพชาติสั้นลงที่สุด นะเอาไปเอามาดับลงจริงๆขาดพึ่งออกนั่นแหละ ไม่เกิด ก็ไม่ดับ นั่นแหละท่านจึงเห็นการไม่เกิดไม่ได้ไปเห็นอย่างอื่นหรอกโอ้พอไม่เกิดก็ไม่มีภพไม่มีอะไรดับ เห็นไหม อ่า ถ้ายังเกิดอยู่เนี่ยอ่าก็ยังมีดับอยู่ แต่ ครูบาอาจารย์เลยบอกว่าโอ้ภพชาติเราไม่มีเพราะไม่ปรุงอีกแล้วไม่มีอุปทานอีกแล้ว ก็เลยไม่มีภพชาติคือเห็นตรงนี้แหละไม่เกิดไม่ได้เห็นอย่างอื่นหรอก นะแต่คนอื่นจะไปเห็นยังไงหลวงตาไม่รู้แต่หลวงตาเห็นอย่างนี้ อ่าพอเห็นอย่างนี้โอ้ไม่เกิดอีกแล้วเนาะ มันก็เลยไม่มีอะไรดับ อ่ะอาจารย์กล้วยเห็นด้วยไหมคำนี้ ถ้าไม่เห็นด้วยต่อยกันก็ได้นะเรา เออ นี่ นะ เพราะฉะนั้นต้องอาศัยสติ สติสติอ่าสติเตสังนิวารณังอ่าสติชาตโลกัสมิงสติเป็นเครื่องกั้นกระแสโลกคติเป็นเครื่องกั้นกระแสแห่งการเกิด ไม่ต้องใส่อาศัยสมาธิมากก็ได้ เห็นไหม ไม่ต้องไปเข้าฌานก็ได้ เห็นไหม อาศัยแค่กำลังสมถะนิดหน่อยเพื่อเป็นเป็นแรงผลักดันของวิปัสสนาเกิด ไม่ต้องเข้าฌานเรียกว่าเจริญฌานก็ได้หรือภาษาธรรมเรียกว่าลักขณูปนิชฌานนั่นเอง นะ ถ้าทรงอุเบกขาเขาเรียกทรงฌาน ถ้าสติสติตั้งมั่นเรานั่งอยู่นี้ไม่ต้องหลับตาก็ได้เนี่ยทรงอยู่เห็นไหมมันดูอยู่ อ่าเกิดสติคือเกิดจากสุขขึ้นมารู้ทันรู้ทันรู้ทันนี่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 นะ ไม่ต้องไปนั่งให้เมื่อยตุ้มหรอก นะ หลวงตานั่งมาแล้วหลับตาลงเนี่ยโอ้ยเป็นวันใหม่แล้วก็มี ไปเห็นง่ามก้นเขายังโอ้โหไม่ไหวแล้วกู นะ หลวงตาก็เลยระลึกถึงเทวทัต อภิญญาห้าสมาบัติแปดยังตกนรกอยู่เลย เห็นไหม เพราะฉะนั้นการเป็นอริยะไม่ได้เกี่ยวกับการเข้าฌานไม่ได้เกี่ยวกับสมาบัติ คนจะเข้าใจว่าวิเออพวกเจโตวิมุตติรู้อย่างนั้นอย่างนี้พวกเข้าสมาบัตินี่รู้ล่วงหน้ารู้ล่วงนั้นโอ้ยงั้นเทวทัตมันไม่ตกนรกถ้ามันรู้นะ จริงไหม พวกฤาษีเนี่ย นะหลวงตาถึงบอกว่ามันทำอะไรไม่ได้หรอกเอาตัวเองยังไม่รอดเลย หลวงตาเลยบอกกูเลยไม่กลัวฤทธิ์กลัวแต่ฤทธิ์ที่ดวงมันขี้ยาก นะ ถ้าเราไม่ปรุงไม่แต่งมันทำอะไรเราไม่ได้เพราะกรรมมันเกิดจากเราเอง จากมโนกรรมเกิดจากจิตสังขารคือความคิดปรุงแต่งเอง นะถ้าไม่คิดไม่ปรุงไม่แต่ง มันก็ไม่มีเรื่องแล้ว ความสงบตัวนี้แหละ อัศจรรย์ยิ่งกว่าเข้าฌานเป็นไหนๆนะ ยอดเยี่ยมไม่มีอะไรเป็นประมาท นะ เพราะฉะนั้น การเข้าไปถึงที่สุดแห่งทุกข์นี่แหละ นะ ถึงเป็นสุดยอดแห่งพรหมจรรย์นี้ นะ ไม่ได้ เข้าไปถึงที่สุดแห่งกฐินร้อยล้านหรอก พระป่าสองพันล้าน นะ เข้าถึงจิตถึงใจเข้าถึงศาสนา นะ นานๆนักนะนะเมืองไทยเราจะมีพระหน้าตาดีๆอย่างหลวงตาเกิดขึ้นก็ยากนะ จริงไหมอาจารย์กล้วย โอ้นั่นเห็นไหมอาจารย์กล้วยเห็นด้วย เฮ้ยนะ แม่พิสูจน์ได้มีหลักฐานแม่ชีวัดกูเยอะมากมีแต่ผู้หญิง ถ้าเจ้าอาวาสหน้าตาไม่ดีไม่ชีไม่เยอะขนาดนี้หรอก นะ พิสูจน์ได้นะเพราะฉะนั้นธรรมะจริงๆคือสติ สติสติสตินะ อ่าเห็นไหมสติปัฏฐานสี่ สติสัมโพชฌงค์อานาปานสติล้วนอาศัยสติทั้งนั้นเพื่อเป็นฐานให้ฝึกสติให้มีกำลัง ถามว่าสติพวกเรามีไหมมี แต่มันมีไม่มาก มันมีน้อยมันมีสติแต่ปากบางคนนะ มันเถียงเก่งด้วย <laughs> จริงไหมล่ะ เออถ้ามันมีสติเป็นมหาสติมันก็จบแหละสติตัวเดียวแต่มันพอสำหรับนิพพาน นะมันไม่ได้หมายถึงเพศถึงวัยหรอกนะ อ่าอ่าไม่ใช่เก้าสิบพรรษาก็จะเป็นไม่ได้นะ เห็นไหมสมัยพุทธกาลก็พระอ่าโมคคัลลาพระสารีบุตรก็เป็นโยมนี่แหละ แม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็เป็นโยมนี่แหละ ฮะ
เจ้ายังไม่ได้บวชเลยครับ
ไม่ได้บวช
ไม่ได้เป็นภิกษุเลยครับพุทธเจ้า
มึงอย่าเถียงอย่างนั้นสิ
เพราะว่าไม่ได้ตัดผม
<laughs> ใช่ ปัญจวัคคีย์ก็เหมือนกัน ก็มารู้ธรรมแล้วค่อยขอบวชเมื่อถึงที่สุดแห่งธรรมนั้น นะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าทำมาจากกัปปวัตนสูตรเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรล่ะพูดถึงเรื่องขันธ์ห้า และอุปทานอุปาทานขันธารุขะอุปทานขันธ์นั่นแหละคือตัวทุกข์ก็คือการปรุงนั่นแหละ นะถ้าไม่ปรุงก็ไม่ยึดในความคิดนั้นๆในการเกิดนั้นๆนะถ้าปรุงมันก็มีเรื่องมีดีมีชั่วมีผุดมีถูกนะอ่าเห็นไหม นะ อ่าเพราะฉะนั้นความลึกล้ำของศาสนานี้อยู่ที่สติ นะ สตินี่แหละคือพุทธสตินี่แหละคือตาใน แต่ความอัศจรรย์แห่งสมาธิอย่างนั้นมันเป็นเองของมัน สังเกตไหมพระอานนท์ ตอนเป็นพระโสดาบันไม่มีอะไรเลย แต่พอบรรลุธรรมก็ไม่ได้นั่งนะกำลังจะนอนด้วยซ้ำไปไม่ใช่เหรอ อะ เออสมาบัติอะไรกลับเกิดขึ้นในขณะนั้นไม่ได้ฝึกเลย มันเป็นของเก่าของแถมไม่มีก็ไม่มีปัญหานี่จริงไหม ฮะ จะเอามาทำไมฤทธิ์เนาะเอามาล้อมผ้าหาเงินยังไง จริงไหมล่ะ อ่า อ่า ขออย่างเดียวขอให้กินข้าวอร่อยผมก็พอใจแล้วล่ะ <laughs> จริงไหม พวกมีฤทธิ์มันก็กินข้าวเหมือนกันแหละ ว่าเงี้ย ไม่ใช่น้อยใจว่าตัวเองไม่มีนะ บางทีก็ว่าไปหลงในฤทธิ์หลงในวิเศษนี่ก็จบกันเหมือนกันนะ อ่าที่จริงหลวงตาไม่ใช่อ่าพระอริยะไม่ได้พระอะไรหรอกเป็นพระธรรมดา แต่ที่มาพูดเนี่ยพูดให้ฟังในแง่คิดมุมมองของพระสิ้นคิด นะ ซึ่งครูบาอาจารย์ท่านพูดเทศมามากมายอ่าอ่าไพเราะเพราะพริ้งนะแต่อันนี้อาจจะเป็นธรรมะแบบอะไรล่ะแบบง่ายๆที่เราอธิบายภาษาบ้านเราให้เข้าใจ เหมือนคำว่าอัปรีอย่างเงี้ย อัปรี อ่า อัปรีเนี่ยแปลว่าไม่น่ารักนะเห็นไหม อ่าเหมือนพระพุทธเจ้าบอกสัตว์โลกทั้งหลายอย่างเงี้ย สัตวะสัตว์ตัวนี้แปลว่าคล้อง สามสิบเอ็ดภพเนี่ยก็เรียกว่าสัตว์ คล้องอยู่เห็นไหม สัตว์ตัวเนี้ย อ่าพอไปเรียกสัตว์อย่างนี้โอ้โกรธกันนักหนา นะจริงไหม ที่จริงแปลว่าคล้องคล้องอยู่ในความดีความไม่ดีนี่แหละคล้องอยู่ในอารมณ์เนี่ยเรียกว่าสัตว์ อ่าถ้าไม่คล้องก็หมายถึงไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลเรียกว่าอริยะแล้วนะเพราะฉะนั้น ภาษา อ่าเหมือนมรรคเนี่ย มรรคะเนี่ยแปลว่าถนน ทางเดินนั่นแหละ มรรค นะ อ่าเห็นไหม อย่างภาษาวันนี้พูดถึงเรื่องบาลีซะหน่อย นะมหาคงเยอะอยู่เนาะ หน่วยไอกรมีดีนะจับเบอร์ได้สามสิบเจ็ดหรือสี่สิบเจ็ดนี่ตั้งพระแผ่นดินธรรมมาในกรมีดี อ่า พรรคนั้นมีแต่มหาปรริญญาวะ <laughs> โอ้ยเพื่อนกูนะ สมาพันธ์ชาวพุทธแห่งประเทศไทย เนาะแล้วก็น่ารักเนาะน่า อ่าก่อนมีดีนะ แล้วก็ แกจะพูดถึงเรื่องธรรมะได้ดีเพราะพวกท่านเรียนมาไงแต่หลวงตาไม่ได้เรียนเมื่อกี้จันกล้วยยังถาม ทำไมหลวงตารู้มากจัง มันด่าหรือมันยกย่องกูวะ <laughs> รู้มาก ไม่ใช่หรอกไม่ได้รู้มากก็รู้เท่ากันนั่นแหละ อาจจะว่าอาศัยแบบตอน เราจะบวช เราจะฝึกเราจะทำงานหรือเราจะค้าขายอะไรเราต้องเรียนรู้ก่อนจริงไหมไม่ใช่เชื่อเขาไปหมด ฮะ หลวงตาไม่เชื่อนะพระเนี่ย หัวโล้นๆเนี่ยหลอกเก่งเพราะว่าบางทีนะหลอกจนหมดเนื้อหมดตัว ก็มีนะ อ่าจริงไหม อ่ามันก็เอาคนทำหลวงตาถึงบอกว่าพระปลอมไม่มีหรอกมีแต่คนปลอมเป็นพระ จริงไหมเพราะฉะนั้นการที่ทำอะไรเราต้องศึกษา หลวงตาก็เหมือนกันหลวงตาศึกษาศาสนาอิสลามศึกศาสนาคริสต์อ่าอ่าอ่านประวัติของศาสนาทุกศาสนาเลยจริงๆจนจะเข้าคริสต์นะหลวงตาเนี่ย พอมาดูแล้วเออขนาดกูยังไม่เข้ามันก็คิดมากอยู่ <laughs> กูเลยไม่เข้าไปคิดอีกอ่ะ ก็เลยเลือกเอาศาสนาพุทธหลวงตาซื้อพระไตรปิฎกเองมาอ่านเลยนะ อ่า เพราะฉะนั้นอ่าหลวงตาถึงค่อยเอาชีวิตเอาอนาคตเอาตัวเองลงทุน เห็นไหม บวชเนี่ยมันต่างกันนะ อ่ะ จริงไหม บางคนไม่ใช่บวชตามเพื่อนไม่ใช่อย่างเงี้ยหลวงตาบวชเพื่อศึกษาตัวเอง อ่าหลวงตาเพื่อจะหาทางออกให้ตัวเอง อ่าทำงานก็ทำมาเยอะ เออมีเมียก็มีมาเยอะ หลวงตาชอบมีเยอะกว่าคนอื่นอยู่ ฮะ แต่ทีนี้พอไปถึงจุดใดจุดหนึ่งเฮ้ย เราหาทางออกให้ตัวเองไม่เจอ นะ จนมาศึกษามาฝึกปฏิบัติธรรมจนวันที่ ปีห้าเจ็ดห้าแปดเนี่ย นะ เดือนกุมภา ค่อยรู้ว่าโอ้พอรู้จักทางออก รู้จักไหมทางออก
รู้จักครับ
ทางออกคือทางไหน
ยังไง
คือทางเข้า <laughs> โอ้ทางเราเข้านี่เองทางเกิดนี่เอง นะ อ่ะถ้าไม่อยากตายก็อย่าเกิด ฮะ เพราะการเกิดนี่เองเป็นเหตุแห่งความตาย อ่ะเหตุปัจจโยนะเพราะฉะนั้น การสู้จริงๆนะเนาะคือการเห็นและการยอมรับ อ่าอ่าเราไม่ต้องไปแก้ไปไขอะไรเลยบางทีเราชอบไปแก้ปัญหา บางทีไม่ใช่แก้ปัญหาไปเพิ่มปัญหาจริงไหม เพราะฉะนั้น พวกเราอย่าเข้าไปยุ่งแค่รู้ แค่เรียนรู้แค่รับรู้ อ่าอย่ามีเหตุมีผลเลย อ่าที่คนเถียงกันส่วนมากมันมีเหตุมีผลทุกคนนั่นแหละมันถึงเถียงกัน อ่าถ้าจะวางจริงๆนะอย่ามีเหตุมีผลนะ ทิ้งทั้งเหตุ และก็ทิ้งทั้งผลด้วยทิ้งเหตุมันก็ทิ้งผลไปเองนั่นแหละ อ่ามันก็เลยไม่ค่อยเถียงกัน อ่า เราติดกับดักของเหตุผลนี่แหละ เพราะเหตุผลมันต่างกัน <laughs> สองคนก็สองเหตุผลจริงไหมเออคอเป็นเอ็นเลยแหละทีนี้เถียงธรรมะ บีบคอกันก็มีเพื่อนหลวงตานี่ต่อยกันเลยนะ จนต้องเข้าคุกอ่ะ ทำลายร่างกายเถียงธรรมะ โอ้ร้ายแรงมากธรรมเมา อ่าเมาในธรรมเมาในฌานมัคคะฌานังเห็นไหมเมาในศีลอ่าก็มีนะ อ่าเห็นไหมเมาในพจน์ อ่าเมาในศีลไปไหนก็ผิดหมด อ่าทั้งที่พระอรหันต์เนี่ยสมัยพุทธกาลยังไม่มีศีลสักตัวเป็นพระอรหันต์หมดแล้ว ฮะ ชฎิลสามพี่น้องบรรลุธรรมทั้งพันกว่าคนก็ยังไม่มีศีลสักตัว องคุลิมานไล่ฟันพระพุทธเจ้าอยู่หยกหยกดาบยังเปื้อนเลือดอยู่เลยเป็นพระอรหันต์เฉยเลย ฮะ ทุกวันนี้มันมีศีลมากมันก็เลยมีแต่ผิดแต่ถูกอยู่นี่เลยไม่มี <laughs> คล้องอยู่เลยฮะ คล้องอยู่ในผิดในถูกคล้องอยู่ในความดีความชั่ว